สวัสดีครับวันนี้พบกับ kritconfirm นะครับหลายคนนะฮะอยากให้หมอกฤษณ์ทำนายว่าชีวิตเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้อยากให้ทายแบบ12นักษัตรครับวันนี้หมอกฤษณ์ก็จะเริ่มในการที่จะทำนายให้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะทำนายนอกเหนือจากเรื่องตำราเนี่ยยังจะเป็นเรื่องของส่วนตัวที่ผมมีประสบการณ์จากการทำนายดวงมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าประกอบกันทั้งวิชาที่ผมเรียนมาทั้งหมดแล้วก็จะเอาตำราที่เป็นตำราโบราณจริงๆฮะมาให้ท่านได้รู้กันบางความหมายนี่มันเป็นความหมายแบบโบราณอาจารย์ครับซึ่งต้องบอกว่าอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็จะพูดให้ท่านเข้าใจในภาษาปัจจุบันนี้เลยนะครับเอาล่ะนะฮะตอนนี้ฝากทุกท่านนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดเห็นโพสต์ก่อนฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ Facebook นั้นจะเป็นหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มดูดวงฟรีกับทุกท่านนะครับส่วนใน YouTube นั้นก็จะเป็น kritconfirm โฮโรนะครับเราจะเริ่มกันที่ปีชวดหรือปีหนูครับตามโบราณนี่เขาบอกอย่างนี้ครับว่าสิทธิการิยะนะครับพระโหราจารย์เล่าเรื่องและจำสืบๆกันมาว่าชายหญิงเกิดปีชวดธาตุน้ำชนสาเป็นเทวดาผู้ชายนะครับมิ่งขวัญอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยนะครับนี่เป็นสิทธิการิยะของตำราโบราณนะฮะคือตำราโบราณเนี่ยเขาจะขึ้นต้นคำว่าสิทธิการิยะก่อนนะฮะเหมือนกับเป็นโจหัวนะฮะหรือว่า PS นะฮะคือเขาจะบอกว่าคนปีชวดเนี่ยนะครับบางคนคืออยากจะรู้ว่าธาตุอะไรคนปีชวดนั้นจะเป็นธาตุน้ำอันนี้ตามตำราโบราณนะครับคนปีชวดจะเป็นธาตุน้ำชนสาเป็นเทวดาผู้ชายเพราะงั้นเนี่ยนะครับคนเกิดปีชวดจะเป็นคนธาตุน้ำแล้วมีเทวดาผู้ชายรักษาอยู่เขาบอกว่ามิ่งขวัญอยู่ที่ต้นมะพร้าวและต้นกล้วยนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วสมมุตินะฮะว่าถ้าคุณอยากจะไปทำบุญหรืออะไรเกี่ยวกับผลหมากรากไม้แนะนำว่าให้ทำเกี่ยวกับลูกมะพร้าวน้ำมะพร้าวหรือว่ากล้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับหรือกล้วยเล็บมือนางหรือว่ากล้วยหอมอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นกล้วยนะครับตรงนี้จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีหนูได้อย่างดีจริงๆต้องบอกอีกอันหนึ่งคนเกิดปีชวดนั้นนะครับถ้าจะไหว้เทพทางแขกก็ไหว้ไปทางพระพิฆเนศนะเพราะว่าพระพิฆเนศนั้นมีบริวารเป็นหนูนะครับเพราะฉะนั้นจะเสริมดวงชะตาให้ดีมากนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะฮะว่าจะเฮงหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับผลหมากรากไม้หรือแม้แต่จะค้าขายทำกิจการเกี่ยวกับผลหมากรากไม้ลองทำเกี่ยวกับพวกน้ำมะพร้าวหรือเกี่ยวกับพวกกล้วยนะครับตรงนี้จะทำให้ดวงชะตาดีนะครับเขาบอกเลยนะครับว่าหลักการทำนายเนี่ยนะฮะท่านผู้เกิดปีชวดนะครับสิริตกที่หัวพระพรหมอาทิตย์เป็นปากเพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้นะครับคนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีนักษัตรปีแรกเลยเวลาคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อหรือจะไปทำอะไรที่เป็นการแข่งขันควรจะไปต้นๆคือเป็นคนต้นๆจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรต้องเปลี่ยนคนแรกของอำเภอคือไปรอตอนเช้าเลยเปลี่ยนให้ได้คนแรกอำเภออันนี้คือจะรวยที่สุดนะฮะแล้วก็จะรุ่งที่สุดนะครับคือดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวของความเผ็ดร้อนนะครับเรื่องของคำพูดนะครับเพราะนั้นก็บอกว่าคนเกิดปีชวดเนี่ยนะครับจะเป็นคนพูดจาเด็ดขาดนั่นหมายความว่าคนปีชวดนั้นจะเป็นคนที่พูดแล้วมักไม่ชอบคืนคำเป็นคนพูดจาเด็ดขาดบางครั้งเนี่ยคนจะมองเหมือนเป็นคนอวดโอหังก็คือว่า คนปีชวดเนี่ยมักแสดงออกเป็นคนมั่นใจแล้วก็คำพูดเนี่ยบางคนจะรู้สึกเอ้ยไอ้นี่พูดจากวนนะไอ้นี่พูดจาแบบหยิ่งยโสโอหังหรือทำตัวเหมือนกับหยิ่งคือคนที่ไม่รู้จักคนปีชวดนะครับส่วนใหญ่มักจะมองว่าไอเนี่ยเป็นคนเล่นตัวหรือมักจะมองคนปีชวดว่าไอเนี่ยคบยากแต่ถ้ารู้จักจริงๆเนี่ยคนปีชวดส่วนใหญ่มักจะเป็นคนรั่วรั่วคือเป็นคนตลกออกจะออกแนวติงตองด้วยซ้ำไปคนปีชวดมีข้อเสียครับเขาบอกว่ามักทำอะไรตามใจตัวเองเป็นใหญ่นั่นหมายความว่าคือคนปีชวดนั้นนะครับแม้ว่าจะมีใครมาสั่งมาสอนหรือพูดเหตุผลอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วคนปีชวดมีคำตอบอยู่แล้วครับว่าจะทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณจะมีลูกหลานอะไรเป็นคนปีชวดเนี่ยไปสั่งไปสอนเขาคุณอาจจะทุกข์ใจนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากท้ายแล้วเขาจะเลือกความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับเขาบอกว่าไม่สู้ฟังเหตุผลใครง่ายๆแต่ถึงแม้คำพูดจะดูแข็งกระด้างนะครับแต่ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแก่ผู้อื่นนั่นหมายความว่าคนปีชวดนั้นนะครับต่อให้เป็นคนพูดจาแข็งกระด้างหรือพูดจาเหมือนกับไว้ตัวหยิ่งยโสหรือพูดน้อยต่อยหนักพูดโผงผางยังไงก็แล้วแต่ครับแต่สุดท้ายแล้วจะมีคนชอบมากกว่าเกลียดแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับตำราเขาบอกว่าคนปีชวดมักจะมีปัญหาก่อศัตรูเพราะคำพูดครับเพราะฉะนั้นคนปีชวดนะครับต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้มากๆเลยนะครับเพราะจะดีจะเสียนั้นเพราะคำพูดตัวเองสังเกตฮะคนปีชวดหลายครั้งนะครับจะเสียใจตลอดเลยเรื่องของคำพูดตัวเองโหเราแบบเราไม่น่าพูดไปเลยนะบางทีเสียเพื่อนเสียคนรักเพราะไอ้ปากเร็วปากพล่อยของเรานี่เองนะฮะอันนี้คือเรื่องคนปีชวดนะฮะเรื่องของจิตใจครับเขาบอกว่าคนปีชวดนะครับเป็นคนที่บางครั้งเหลาะแหละไม่แน่นอนนั่นหมายความว่าเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรปุ๊บเนี่ยถ้ามีใครมาค้านหรือมีใครมาเป่าหูนิดๆหน่อยๆเนี่ยจิตใจจะรวนเรคือเหมือนกับจะไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีบางทีเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราฟังคนนี้แล้วคนนี้ก็มีเหตุผลจังฟังคนนี้คนนี้ก็มีเหตุผลจังฟังคนนี้ก็มีเหตุผลจังกระทั่งว่าจริงๆแล้วเรื่องจริงมันมีแค่เรื่องเดียวนะครับแต่นั่นแหละครับมันเป็นเพราะคนปีชวดนะครับมักจะเป็นคนที่หล่อแหละไม่แน่นอนนี่เป็นลักษณะของตามดวงชะตานะครับเขาบอกว่าเป็นคนมักง่ายชอบเปลี่ยนแปลงหากมีเพื่อนนิสัยชั่วจะชั่วเป็นอันธพาลไปเลยแต่ถ้าคบบัณฑิตต้องบอกว่าจะเจริญก้าวหน้าอย่างน่าพิศวงก็หมายความว่าคนปีชวดนั้นนะครับจะดีจะชั่วขึ้นอยู่กับเพื่อนด้วยนะชีวิตนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆเป็นคนอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้เป็นคนชอบเปลี่ยนแปลงทำโน่นทำนี่นะครับอยากไปโน่นไปนี่บ่อยเป็นคนขี้เบื่อขี้รำคาญนะครับแล้วก็จะได้ดีเนี่ยนะครับพอเพื่อนถ้าคบเพื่อนประเภทเป็นอันธพาลเป็นอะไรไปเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะไม่สามารถที่จะหลุดออกจากวงโคจรนั้นได้คือก็จะเลวไปตามคนที่คบเลยคือคนปีชวดนั้นเป็นคนที่อยู่ในสถานที่ใดก็จะเป็นคนแบบนั้นเลยครับซึ่งมันจะแตกต่างบางคนนั้นบางคนเกิดในสลัมเกิดในหมู่อันธพาลอยู่ในแก๊งมาเฟียค้ายาก็เป็นคนเรียนเก่งได้เป็นบัณฑิตได้แต่คนปีชวดนั้นนะครับถ้าใครที่พ่อแม่มีลูกเกิดปีชวดนั้นนะครับพยายามให้ลูกคบกับคนที่ทำธุรกิจหรือดีๆหรือเป็นนักกีฬาอะไรไปเลยแต่อย่าไปให้ลูกไปใกล้คนเก่งมาเลเกเรหรือเป็นนักเลงนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเขาจะเป็นไปตามสังคมที่เขาอยู่เลยนะครับแต่ถ้าคบคนดีต้องบอกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีอย่างน่าพิศวงนั่นหมายความว่าถ้าคบคนดีก็คือดีสุดๆไปเลยครับคบคนชั่วก็เลวแบบชีวิตแย่ลงอเวจีไปเลยนี่เป็นเคสสำคัญของคนเกิดปีชวดนะฮะต่อมาเลยเขาบอกว่าจิตใจนะฮะเป็นคนที่ เซ็กจัดครับตามดวงเขาบอกว่ามักมากในกามคุณนะฮะหลงมัวเมาในเพศตรงข้ามก็คือพูดง่ายๆว่าคนปีชวดนั้นนะครับบางคนแสดงออกเป็นคนเรียบร้อยแต่พอบทเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องเพศต้องบอกหูดุเด็ดเผ็ดมันฮะบางคนออกแนวเซ็กโรคจิตบางคนออกแนวมีความต้องการสูงตรงนั้นเลยนะฮะแล้วเวลารักใครเนี่ยรักหัวปากหัวปั๊มทุ่มชีวิตให้เป็นลักษณะนั้นเลยนะครับแล้วก็คนปีชวดฮะเขาบอกพฤหัสเป็นที่นั่งเขาบอกว่ามักจะไปได้ดีที่หลักแหล่งอื่นนั่นหมายความว่าคนปีชวดนะครับถ้าเกิดอยู่ที่จังหวัดใดแล้วทำอะไรไม่รุ่งรู้สึกว่าชีวิตย่ำแย่ย่ำตอกอยู่กับที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างภาคครับเพราะตามดวงชะตาตามหลักคัมภีร์โบราณก็บอกว่ามักไปได้ดียังแหล่งที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นครับบางคนนะฮะอยู่บ้านโอ้ยรู้สึกว่าแม่ตัวเองเนี่ยไม่เอาไหนเลยทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จลองปรับเปลี่ยนที่อยู่ดูครับหรือไปลงทุนที่อื่นไปทำงานที่อื่นดูอาจจะต้องโฉลกทำให้ชีวิตรวยได้นะครับสำหรับคนปีชวดนะฮะเขาบอกว่าดาวจันทร์กับพุธเป็นมือนะครับเขาบอกว่าเป็นคนอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะครับเป็นคนต้องไปทำงานทำโน่นทำนี่เป็นคนชีพจรลงเท้าเป็นคนอยู่นิ่งกับที่ก็จะหาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับจะหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นคนปีชวดถ้ามาถามผมว่าหมอกฤษจะสบายไม่ต้องทำอะไรได้ไหมเนี่ยจะอยู่กินแบบเป็นเสือนอนกินเลยผมบอกเลยไม่ได้ครับเพราะคนปีชวดจะชอบทำให้ตัวเองเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาอยู่เฉยๆไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วมันคันไม้คันมือฮะนะฮะมันเป็นลักษณะนั้นครับต้องบอกนะฮะว่าคนปีชวดมีความเพียรขยันขันแข็งประจบเอาใจผู้ใหญ่เก่งนี่คือตามวาสนาคนปีชวดเลยนะครับหากได้รับการศึกษาดีย่อมไม่ตกต่ำเพราะเป็นคนมีฝีมือเหนือกว่าใครๆเสมอนี่ตามตำราเขาบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นฮะเป็นคนขยันขันแข็งครับแล้วก็ประจบเอาใจผู้ใหญ่เก่งเพราะนั้นหน้าที่เจริญก้าวหน้าควรเข้าหาผู้ใหญ่นะครับบอกได้เลยว่าชีวิตนี้นะฮะถ้ารักดีเนี่ยคนปีชวดเนี่ยไปเหนือกว่าคนอื่นเลยเขาบอกว่าคนปีชวดนั้นนะครับถ้าเกิดตอนกลางวันจะดีกว่าเกิดตอนกลางคืนเขาบอกงี้นะฮะถ้าใครเกิดปีชวดนะครับเกิดกลางวันนั่นหมายความว่าจริงๆในความหมายกลางวันเนี่ยผมตีความว่าตั้งแต่6โมงเช้าไปถึง6โมงเย็นเนี่ยอันนี้เรียกกลางวันละกันนะครับแต่ถ้าหลังจาก6โมงเย็นไปจนถึงตี 5:59เนี่ยนะครับขอเรียกว่ากลางคืนละกันเพราะงั้นเขาบอกว่าถ้าคนเกิดปีชวดนะครับเกิดกลางวันจะดีเกิดกลางคืนจะสู้เกิดกลางวันไม่ได้เป็นลักษณะนั้นนะต่อมาครับคนปีชวดนั้นชอบเดินทางไกลท่องเที่ยวอยู่เสมอด้วยเหตุนี้จึงต้องพัดพรากจากถิ่นที่อยู่ไปภูมิลำเนาอื่นนี่ตามวาสนาเลยนะครับพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องไม่ค่อยได้คือคนปีชวดเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ผมเท่าที่สังเกตคือคนปีชวดมักจะเป็นคนที่ชอบเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องญาติพี่น้องอยู่ตลอดจะมีเรื่องครับให้ต้องแบบโอ้โหเครียดเรื่องญาติพี่น้องนะครับทุกข์ใจเรื่องญาติพี่น้องตลอดญาติพี่น้องชอบเบียดเบียนฮะไม่ว่าจะเบียดเบียนด้วยทางความรู้สึกทางคำพูดหรือไม่ก็เบียดเบียนด้วยเรื่องเงินเรื่องทองต้องแบกรับภาระแทนคนอื่นนะฮะง่ายๆคือชอบซวยเพราะเรื่องญาติพี่น้องเรื่องเพื่อนฝูงนะฮะมันเป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วต้องบอกนะครับเขาบอกว่าถ้าคนเกิดปีชวดแล้วเป็นผู้หญิงนะครับมัก จะต้องมีคู่ครองมากกว่า1คนนั่นหมายความว่าถ้าคนปีชวดเป็นผู้หญิงจริงๆคือตำราโบราณเขาบอกเป็นชู้หลายคู่ครองหรืออาภัพสามีนะครับแต่ผมขอตีอย่างนี้ละกันตามตำราเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าชู้หลายคู่ก็หมายความว่าเราอาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับคนมีเจ้าของแล้วหรือคนมีเจ้าของแล้วนะฮะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงปีชวดบ่อยๆถ้าคนปีชวดดูในขณะนี้เป็นผู้หญิงก็ดูเอาไว้นะฮะแล้วมักที่จะต้องผิดหวังความรักในการอยู่กินฉันสามีภรรยาหรือแต่งงาน1ครั้งเป็นอย่างน้อยนั่นหมายความว่าถ้าแต่งงานหรืออยู่กินแล้วหวังว่าไอ้คนแรกเนี่ยมันจะเป็นผัวเราเลยเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่มักไม่ใช่มักจะต้องมีเหตุให้ต้องแบบพลัดพรากหรือว่าต้องเลิกลาไปแต่ขึ้นคนที่2แล้วจะดีแต่คนที่3ไปแล้วจะสถิตสถาพรนั่นหมายความว่าถ้าเกิดอยู่ไปแล้วถึง2คนหรือ3คนเนี่ยนะครับคนที่3ขึ้นไปจึงจะเป็นคู่แท้นะครับเขาบอกว่าท่านที่เกิดปีชวดนะครับเมื่อคุณไปอยู่ในภูมิลำเนาหรือสถานที่ใดๆก็ตามให้หาต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยมาปลูกไว้ภายในรั้วบ้านจะเป็นสิริมงคลอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับอันนี้เป็นตามตำรานะฮะแต่จริงๆแหมไปปลูกต้นกล้วยในบ้านนี่ก็กลัวเป็นผีนางตานีนะไปปลูกต้นมะพร้าวก็คงจะไม่มีที่ไหนปลูกได้นะฮะอันนี้มันเป็นตำราโบราณนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเราก็ทำบุญเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวนะครับหรือว่าเกี่ยวกับอาหารที่ทำจากกล้วยนะครับหรือทำบุญด้วยผลไม้ด้วยกล้วยก็ได้จะเสริมดวงแทนคือแทนการปลูกนะแต่ถ้าท่านมีที่ก็ไม่มีปัญหาก็ปลูกได้นะครับนี่เป็นวาสนานะฮะของคนที่เกิดปีชวดคือเรียกได้ว่าพื้นฐานชีวิตของคนที่เกิดปีชวดนะครับต่อมาเลยครับคนที่เกิดในปีฉลูครับตอนนี้ท่านใดที่รู้ตัวว่าเกิดในปีฉลูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์นะฮะฝากแชร์ไปเลยนะฮะแล้วท่านก็จะได้ไปดูเพื่อนคนไหนเกิดปีฉลูมาดูกันครับพื้นฐานดวงชีวิตเรียกได้ว่าเกือบจะตลอดชีวิตค่อนข้างละเอียดนะครับรู้จุดอ่อนรู้จุดแข็งเอาไว้จะได้ป้องกันตัวเองจะได้สร้างเสริมชีวิตให้เจริญก้าวหน้าร่ำรวยนะครับคนเกิดปีฉลูเนี่ยนะครับตำราโบราณเขาอ่านนี้ฮะสิทธิการิยะพโหราเล่าเรียนและจำสืบต่อกันมาว่าชายหญิงใดเกิดปีฉลูนั้นเป็นคนธาตุดินชนสาเป็นมนุษย์ผู้ชายมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตาลเพราะนั้นครับบางคนถามเอ๊ะจะเกิดปีฉลูหมอกฤษฉันเป็นคนธาตุอะไรคนปีฉลูนั้นเป็นคนธาตุดินนะครับมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตาลเพราะนั้นทำอะไรเกี่ยวกับอาจจะเป็นขนมที่ทำมาจากต้นตาลหรือว่าอาจจะติดรูปต้นตาลไว้ก็ได้นะครับอยู่ในที่เก็บตังของเราตรงนี้ก็เสริมดวงชะตาได้เหมือนกันนะครับตามตำราบอกว่าท่านที่เกิดในปีฉลูนะครับสิริตกที่ปากพรมเจรจาไพเราะเป็นที่พึงพอใจของคนทั้งหลายเป็นชายมีเสน่ห์มากชู้หลายเมียเป็นหญิงมักอาภัพคู่ครองคนเกิดปีนี้ส่วนใหญ่มักเอาตัวรอดได้ด้วยคำพูดเที่ยวไปในสารทิศใดมักชอบอาสาคนอื่นนะครับเรามาแปลประโยคนี้กันนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าคนเกิดปีฉลูนั้นสิรินะครับสิรินั่นก็คือความเป็นมงคลต่างๆตกที่ปากเพราะฉะนั้นครับคนปีฉลูนั้นถ้าทำอะไรเกี่ยวพันกับเรื่องของใช้คำพูดในการหาเงินเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นนักขายต้องบอกเลยครับว่าจะดีมากเขาบอกคนปีฉลูนั้นนะครับเวลาพูดจาแล้วนะครับคนจะเชื่อถือเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปครับถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็คือมีเสน่ห์จะมีเมียตั้งแต่2คนขึ้นไป แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนั้นส่วนมากครับอาจจะเป็นโสดตลอดชีวิต หรือว่าสุดท้ายแล้วจะต้องเป็นโสดเป็นลักษณะนั้นถ้าเกิดไม่ได้แก้ดวงนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโสดหรือว่าอาจจะต้องเป็นม่ายหรืออาจจะบั้นปลายก็คืออาจจะต้องเป็นคนอยู่คนเดียวเข้าไปทางศาสนาอะไรอย่างนี้ไปนะครับคนเกิดปีนี้ครับเขาบอกต่อให้ตกยากแค่ไหนนะครับลำบากถึงขั้นจะต้องตายถึงขั้นจะต้องเหนื่อยตายไม่มีจะกินแล้วแต่จะเอาตัวรอดได้ด้วยคำพูดตัวเองเป็นลักษณะนั้นนะครับมักชอบอาสาคนอื่นก็หมายความว่าคนปีฉลูก็เหมือนกับคนที่เกิดวันต่างๆเหมือนกันครับเป็นลักษณะที่ชอบอาสาคนอื่นคือชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับเห็นใครทุกข์ก็ชอบไปเสือกเรื่องของคนอื่นเขาบางทีตัวเองก็ทุกข์ใจเพราะว่าการที่เราไปช่วยคนอื่นเขาการที่เราไปรับอาสาคนอื่นเขาการที่เราไปช่วยคนอื่นเขาเนี่ยทำให้เราเดือดร้อนนะครับต่อมาเลยนะฮะเขาบอกว่าจิตใจของคนที่เกิดในปีฉลูเนี่ยท่านว่าเป็นคนมีความคิดสุขุมรอบคอบมีจิตใจเมตตาการุณชอบทำเพื่อสังคมแต่ชะตาชีวิตมักอาภัพทำคุณแก่ใครเหมือนไฟตกน้ำดุจปิดทองหลังพระไม่ค่อยมีคนเห็นอกเห็นใจเขาบอกงี้ครับว่าคนเกิดปีฉลูนะครับเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นเห็นอะไรแล้วเป็นคนที่สงสารนั่นหมายความว่าเห็นคนนั้นโดนรังแกเราก็สงสารดูทีวีเห็นคนนั้นคนนี้ร้องไห้เราก็ร้องไห้ตามเรียกได้ว่าบ่อน้ำตาแตกง่ายเป็นคนที่ชอบทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนใหญ่แล้วคือลักษณะนี้นะคนปีฉลูก็มักจะชอบไปช่วยงานสังคมประเภทสโมสรโรตารี่สโมสรแม่บ้านอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับหรือเกี่ยวกับการเข้าสังคมนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นนิสัยของคนเกิดปีฉลูเลยนะครับแต่เขาบอกว่าทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นครับนั่นหมายความว่าทำดีกับใครเหมือนไฟตกน้ำนะครับคือเวลาไฟมันตกน้ำมันก็หายไปเพราะงั้นจุดไฟแทบตายแต่เมื่อโยนลงน้ำมันก็หายไปนั่นหมายความว่าคนปีฉลูนะครับเป็นคนที่ทำดีกับใครคนนั้นก็มักจะลืมมักจะมองไม่เห็นคุณความดีมักจะลืมคุณความดีนะครับที่คนปีฉลูทำนะครับเป็นคนปิดทองหลังพระไม่ค่อยมีคนเห็นอกเห็นใจนั่นหมายความว่าทำดีไปคนก็มักจะไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจเรานะครับบางทีนี่มาหมั่นไส้เรามาสมน้ำหน้าเราด้วยนะฮะเวลาเราล้มเนี่ยนะฮะแต่ตอนมันลำบากนี่เราช่วยนะแต่พอเราล้มเนี่ยแม่มันเหยียบเราซ้ำเลยฮะนี่เป็นลักษณะของคนที่เกิดในปีฉลูนะครับเขาบอกว่าลักษณะชะตาชีวิตไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับท่านว่ามักใช้ชีวิตคุ้นคิดในเรื่องกามารมณ์ครับเพราะงั้นเนี่ยนะฮะคนปีฉลูนั้นก็มักจะชอบนึกถึงเรื่องของรักๆใคร่ๆความรักอดีตเรื่องความรักนอนนอนกอดกอดหมอนอยู่ก็นึกถึงความรักนะนึกถึงเรื่องกามารมณ์ถึงแม้ภายนอกจะแสดงออกเป็นคนติ๋มติ๋มเป็นคนธรรมะธรรมโมนะแต่ว่าในใจนี่ก็ส่วนใหญ่นะฮะก็จะเป็นคนที่คุ้นคิดในเรื่องของกามารมณ์นะครับเขาบอกเป็นชายมักจะมีมนต์เสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามครับถึงแม้ในระยะแรกๆในวัยต้นชีวิตนั้นจะดูเหมือนไม่มีเสน่ห์ก็ตามทีนะครับนั่นหมายความว่าคนที่เกิดปีฉลูครับถ้าเป็นผู้ชายนะต้นชีวิตนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับเป็นคนไม่ค่อยมีเสน่ห์นะฮะเป็นคนที่สาวๆไม่ค่อยสนใจนะแต่ว่าตอนพอเลยช่วงกลางอายุก็มักจะประมาณสัก30ขึ้นไปแล้วนะฮะถ้าเป็นสมัยโบราณนะฮะ30ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมีเสน่ห์มากนั่นหมายความว่ายิ่งแก่ยิ่งรอบจัดยิ่งแก่ยิ่งมีเสน่ห์เขาบอกว่าผู้หญิงที่เกิดปีฉลูนะครับมักจะมีไฝ ปานขี้แมงวันอยู่ในที่ลับนะฮะสาวๆปีฉลูก็คงรู้คำตอบนะฮะว่าเรามีหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าจะมีไฝปานหรือขี้แมงวันอยู่ในที่ลับที่ลับก็คือพวกโทษนะฮะคือในกางเกงหรือถ้าให้ลึกกว่านั้นเป๊ะๆเลยก็คืออยู่ในกางเกงในตำแหน่งนั้นนะฮะจะมีนะฮะผู้หญิงนั้นรูปร่างมักสง่างามแม้ร่างจะอัปลักษณ์แต่ก็มีชายหลงรัก เขาบอกงี้นะว่ารูปร่างส่วนใหญ่ก็มักจะดูดีครับแต่ถึงแม้ว่าร่างจะอัปลักษณ์ก็คืออาจจะอ้วนแบบโอ้โหเป็นกะละมังเป็นธิดาช้างเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่าสุดท้ายก็จะมีชายมาหลงรักเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีฉลูแล้วเป็นเพศหญิงนะครับรู้สึกอาภัพหน้าตาอาภัพรูปร่างกลัวว่าจะไม่มีผัวนะฮะง่ายๆเลยตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะตามตำราโบราณเขาบอกเลยครับว่าจะมีชายมาหลงรักอันนี้ชัดเจนนะครับต่อมาเลยฮะเขาบอกว่าคนปีฉลูนั้นทำงานได้ทุกอย่างเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วไม่เกี่ยงงานแค่ขอให้มีคนพูดชมหรือให้กำลังใจคนปีฉลูทำสุดใจขาดดิ้นแต่ต่อให้งานนั้นจะดีเลิศเลอเงินเดือนสูงแค่ไหนแต่ถ้ามีคนมาตำหนิหรือจับผิดคนปีฉลูพร้อมจะทิ้งได้เลยทันทีครับเป็นลักษณะนะหากได้รับการศึกษาดีจะก้าวหน้าในวิถีชีวิตการงานอาชีพที่เหมาะได้แก่นักบวชแพทย์ยาความสวยความงามครูบาอาจารย์หมอดูโหราศาสตร์การศึกษาทำงานราชการเขาบอกนะว่าคนปีฉลูนั้นควรจะศึกษาให้สูงอย่างน้อยควรจบปริญญาตรีเพราะไม่งั้นครับตามตำราเขาบอกถ้าการศึกษาน้อยจะถูกหลอกลวงพลาดท่าเสียทีคนอื่นเสมอไปเพราะเป็นคนซื่อเพราะปีฉลูก็อย่างที่บอกครับเป็นบัวบัวนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแทนของความซื่อนะครับเป็นลักษณะนั้นนะเขาบอกว่าคนปีฉลูครับศุกร์อาทิตย์เป็นเท้าครับเขาบอกว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยวพเนจรไปทั่วสารทิศก็ชัดเจนฮะเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรทะเลท่องเที่ยวได้ทั่วสารทิศไม่มีวันเบื่อนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดปีฉลูนะครับถ้าเกิดเวลากลางวันก็คือตั้งแต่6โมงเช้าไปถึง6โมงเย็นนะครับเขาบอกว่าอาจจะลำบากไม่สู้สบายกายและสบายใจนักจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำมาหากินประกอบอาชีพตลอดชีวิตก็หมายความว่าถ้าคนเกิดปีฉลูตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นจะรวยหรือแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายคุณก็จะต้องลำบากกายจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับทำมาหากินเลี้ยงชีพตลอดชีวิตครับแต่ถ้าหากเกิดกลางคืนนะครับก็จะเป็นคนมีความสุขดีก็คือว่าจะไม่เหนื่อยบั้นปลายชีวิตก็พบกับความสุขสบายประเภท passive income ได้เล่นหุ้นแล้วรอเงินปันผลได้นะครับหรือว่าลงทุนใน asset ต่างๆแล้วก็เจริญก้าวหน้าได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดในปีฉลูฮะควรเอาผ้าแพรประจำสีวันเกิดตนนะฮะไปห่มต้นตาลเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเองคือนั่นก็หมายความว่าอันนี้เป็นตำราโบราณนะเขาบอกว่าให้คุณนะฮะเอาผ้าแพรเป็นสีแดงก็ได้สีเหลืองสีน้ำเงินก็ได้ไปผูกบริเวณต้นตาลจะเป็นสิริมงคลแก่ชะตาชีวิตของตนเองนะฮะนี่เป็นเรื่องของคนที่เกิดในปีฉลูครับตอนนี้เราจะมาถึงปีขาลแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดที่เกิดในปีขาลนะครับฝากเป็นกำลังใจกับขอบพระคุณนะช่วยกดแชร์หมอกฤษณ์นิดนึงนะฮะจะเป็นพระคุณมากนะฮะคนเกิดปีขาลปีขาลนี่คือปีเสือนะครับเขาบอกว่าสิทธิการิยะฮะพระโหราจารย์เล่าเรียนและจำสืบต่อกันมาว่า ชายหญิงใดเกิดปีขาลธาตุไม้ชนสาเป็นผีเสื้อผู้หญิงมิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นขนุนหรือต้นลังนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าปีขาลเนี่ยก็เป็นคนธาตุไม้ปีขาลก็เป็นปีเสือนะแต่จริงๆตามสูตรของผมเนี่ยนะครับการที่คุณจะไปไหว้ในสถานที่ไหนผมแนะนำเลยต้องเป็นศาลเจ้าพ่อเสือด้วยหรืออาจจะต้องพกติดตัวประเภทกิเลนก็ได้ปีเสียเนี่ยก็ได้ต้องพกติดตัวนะฮะหรือยันหรือรูปขององค์เจ้าพ่อเสืออันนี้ได้เช่นเดียวกันถือว่าโอเคมากนะตามดวงนะฮะจริงๆต้องควรไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือหน่อยสักครั้งในชีวิตฮะจะเป็นสิ่งมงคลสำหรับคนที่เกิดในปีขาลนะครับก็บอกให้ว่าท่านผู้ใดเกิดปีขาลนะครับสิริตกที่บ่าขวาของพระพรหมอังคารเป็นปากมักพูดจาโอ้อวดโอหังชอบพูดเรื่องราคะกามอารมณ์เจรจาตลกบนรามกอนาจารเป็นชายจะมีความรู้สึกและความต้องการทางเพศมากเป็นคนที่มักมากทางกามอารมณ์เป็นผู้หญิงมักมีผัวมากกว่าหนึ่งคนอาภัพคู่หาดีไม่ได้หาได้ก็ไม่ดีนะครับอันนี้ตามตำราโบราณนี่แม่ทำไมปีขาลนี่ช่าง hardcore เหลือเกินนะฮะอย่างนี้ผมแปลให้ฟังแล้วกันคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิริตกอยู่ที่บ่าครับบ่าเนี่ยคือในความหมายทางด้านของโหราศาสตร์หรือในแง่ของโหงวเฮ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบ่าเนี่ยหมายถึงรับภาระแทนคนอื่นหรือต้องรับภาระญาติพี่น้องวงตระกูลครอบครัวคือคนปีขาลมักจะเป็นคนที่คนอื่นนะฮะชอบฝากความหวังตั้งความหวังกับเราไว้สูงมันเป็นอย่างนั้นตลอดนะครับแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าคนปีขาลเนี่ยเขาบอกว่าอังคารเป็นปากครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อดาวอังคารเป็นปากเนี่ยครับคนปีขาลมักจะพูดจาดุเดือดโกรธเนี่ยด่าเลยคือไม่พอใจนี่ก็พูดก็ด่าเลยเป็นคนตรงโผงผางมากประจบสอพอใครไม่ค่อยเป็นแต่คนเกิดปีขาลนั้นชอบพูดเรื่องราคะกามอารมณ์นั่นหมายความว่าสังเกตนะครับถ้าเรามีเพื่อนปีขาลหรือเราเป็นคนเกิดปีขาลเนี่ยเราเองชอบพูดทะลึ่งฮะประเภทว่าคุยกันในเรื่องที่จะทำให้คนปีขาลชอบหรือพูดคุยได้เนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของใต้สะดือฮะแป๊บๆหนึ่งก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะพูดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับผู้ชายก็จะพูดถึงเรื่องผู้หญิงหรือว่าชอบพูดเรื่องกามอารมณ์เป็นลักษณะนั้นนะฮะแล้วก็คนปีขาลครับเป็นคนที่ชอบพูดจาตลกใครอยู่ใกล้ก็จะตลกแต่ไอความตลกนะฮะตามตำราโบราณเขาบอกมักจะปนด้วยคำพูดที่ลามกอนาจารนะครับถ้าเป็นผู้ชายครับจะเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูงนะครับเป็นคนที่เซ็กจัดถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าจะมีสามีมากกว่า1คนคือนั่นก็หมายความว่ามีสามี2คนในชีวิตหรืออาจจะต้องเจอเรื่องรักสามเศร้ารักซ้อนนะครับแล้วคนที่เกิดปีขาลส่วนใหญ่นะครับคนดีมักไม่ค่อยเลือกเพราะโบราณเขาบอกว่าหาได้ก็ไม่ดีเวลาหาดีก็ไม่ค่อยชอบเพราะฉะนั้นนะคนปีขาลมักจะชอบคนที่เลวกว่าตัวเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผู้หญิงปีขาลผู้ชายปีขาลก็จะชอบมาบ่นว่าเนี่ยฉันไม่น่าเลือกแกเลยนะฉันไม่น่าได้ผัวหรือเมียคนนี้เลยนะลุงนี้เอาคนอื่นดีกว่านี่อย่างนี้ตลอดก็อย่างที่บอกครับตามวาสนานี่คือมันถูกใจแบบนี้เพราะนั้นก็ควรจะต้องเลือกให้ดีนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าอาทิตย์เป็นที่นั่งนะครับโบราณอาจารย์ท่านว่าคนเกิดปีขาลมักมีไฝปานที่ ก้นหรือว่าแผ่นหลังก็ลองดูว่ามีหรือเปล่านะท่านใดที่เกิดปีขาลนะครับเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะครับหลงรักต่างเพศเอาง่ายๆคนปีขาลนั้นนะครับเป็นคนเจ้าเสน่ห์ครับแต่เป็นคนรักใครเนี่ยรักง่ายๆคือรักง่ายๆเลยเห็นปุ๊บจะชอบเลยแสดงว่าบทจะรักใครเนี่ยรักง่ายมากแต่เวลาตัดใจก็ตัดใจด้วยเร็วคนปีขาลเนี่ยด้วยความเป็นเสือเสือเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกไปล่าเหยื่อนะครับแต่ถ้าขย้ำแล้วต้องตายเพราะฉะนั้นคนปีขาลเนี่ยมักจะไม่ค่อยรังแกใครก่อนแล้วก็มักจะไม่ชอบไปยุ่งวุ่นวายกับใครก่อนแต่อย่ามารังแกกันนะอย่ามายุ่งนะถ้ารังแกและยุ่งเมื่อไหร่คนปีขาลเอาตายนะครับตามหลักของเสือเลยนะครับมันเป็นลักษณะนั้นนะครับเขาบอกว่าดวงนี้นะครับเป็นคนที่ชอบทดลองแล้วก็ขี้สงสัยเพราะนั้นคนปีขาลจะเป็นคนที่มีความคิดสงสัยตลอดเวลาบางทีโทษนะฮะเรื่องพระเรื่องเจ้าก็ยังสงสัยเรื่องธรรมะอะไรเนี่ยบางทีฟังก็ยังสงสัยว่ามีจริงหรือเปล่าโน่นนี่นั่นโน่นนะครับซึ่งถ้าท่านเกิดปีขาลท่านคิดลักษณะนี้ก็บอกว่ามันไม่ได้ผิดนะฮะเพราะเนื่องจากมันเป็นลักษณะนิสัยของคนที่เกิดปีขาลส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าไปถิ่นฐานบ้านใดนะครับมักมีเพื่อนต่างเพศมาสนิทสนมเจรจาด้วยจำนวนมากนั่นหมายความว่าคนปีขาลเป็นคนที่มีเพื่อนง่ายครับเป็นคนที่หาเพื่อนง่ายแต่บทจะเก็บตัวก็เก็บตัวหนักเหมือนกันนะเก็บตัวเงียบไม่ยุ่งกับใครแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เจรจาครับจะมีเพื่อนให้ความสนใจและหาเพื่อนได้ง่ายนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดปีขาลเป็นคนที่จิตใจมั่นในศีลธรรมนะครับชอบเล่นพระเชื่อในโชคลางถ้าเรียนทางวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้ามีเหตุผลยอมรับคนอื่นยอมรับแล้วก็ฟังเหตุผลผู้อื่นด้วยนะครับเพราะนั้นก็ชัดเจนครับถ้าเรียนไปทางสายวิทยาศาสตร์เรียนไปทางสายวิศวะทางสายคอมพิวเตอร์คนเกิดปีขาลจะรุ่งต่อมาเลยนะเขาบอกว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นมือของคนเกิดปีขาลครับเพราะงั้นคนที่เกิดปีขาลนะครับเขาบอกว่าชอบงานเกี่ยวกับพวกศิลปะวิทยาทำอะไรจะได้ดีกว่าคนอื่นนะครับสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ด้วยวิชาความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางช่างกลวิศวะมักจะเรียนได้เร็วแล้วก็ชำนาญโดยเฉพาะสายวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเขาบอกว่าเสาร์กับจันทร์เป็นเท้าของคนเกิดปีขาลครับเพราะฉะนั้นครับคนเกิดปีขาลมักจะชอบเดินทางไกลๆเสมอนะครับเป็นนักธุรกิจการค้าราชการจะถูกย้ายไปหัวเมืองใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่ก็นั่นก็หมายความว่าคุณเองนั้นจะอยู่ในตัวเมืองครับถ้าคุณไปสมัครงานนะฮะคือคนเกิดปีขาลสมัครงานแล้วจะไปอยู่แถวๆพวกอบตอบจเงี้ยคงไม่ได้นะครับต้องไปอยู่พวกอำเภอเมืองหรือตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับอันนี้จึงจะสำเร็จนะครับแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางในต่างประเทศนะครับมักจะมีคนเกื้อหนุนเพราะฉะนั้นคนปีขาลนะครับถ้าทำเกี่ยวกับพวกต่างประเทศหรือเดินทางต่างประเทศสุดท้ายแล้วก็จะสำเร็จสุดท้ายแล้วก็จะได้ไปนะครับคนเกิดปีขาลถ้าเกิดกลางวันนะครับจะมีความสุขสบายนั่นก็หมายความว่าคนเกิดปีขาลช่วง6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะครับจะมีความสุขสบายดีนะครับแต่เกิดกลางคืนไม่สู้จะดีเท่าไหร่จะวุ่นวายในเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพมักเหนื่อยกายแต่สบายใจอันนี้ก็ยังดีนะเขาบอกว่าคนเกิดปีขาลในช่วงค่ำนะครับตั้งแต่6โมงเย็นไปถึง6โมงเช้าเนี่ยนะครับเป็นคนที่เหนื่อยกายครับแต่สบายใจเพราะฉะนั้นอันนี้คำตอบชัดเจนแล้วว่าลำบากแค่ไหนสุดท้ายคุณก็เอาตัวรอดได้สุดท้ายคุณตั้งตัวได้เพราะมันสบายใจนะครับเขาบอกงี้นะฮะว่า คนที่เกิดปีขาลนะครับเมื่อน้อยตากตำลำบากกายแต่มีความสบายใจมีความเข้มแข็งอดทนกตัญญูอายุมากๆเข้าจะมีทรัพย์สินเงินทองแปลชัดเจนตรงตัวอยู่แล้วตามนั้นเลยนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดปีขาลครับเมื่อไปตั้งบ้านเรือนอยู่ในท้องถิ่นใดก็แล้วแต่ควรหาทรายไปถมโคนต้นขนุนหรือต้นลังที่มีอยู่ในหรือใกล้บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับอันนี้นี่เป็นตำราโบราณนะฮะเขาบอกให้ทำก็ลองไปทำดูได้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีขาลนะครับเอาล่ะเรียบร้อยนะฮะปีขาลไปเรียบร้อยนะครับเอาละครับวันนี้ต้องลาไปก่อนเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านฝากกด Subscribe นะฮะกดเห็นโพสต์ก่อนนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะช่อง kritconfirm โฮโรและ kritconfirm ดูดวงฟรีกับทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ